สามคู่วัดใจจะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ แต่ก่อนอื่นนะครับ รบกวนฝากกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้าช่องนี้ไว้ด้วย ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ในนั้นมีของดีกิจกรรมดีกิจกรรมเพียบกูรูตัวเทพก็อยู่ในนั้นครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้าไปจอยเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับ เป็นบอลคาราบาวครับนะครับเฮาซิตี้เจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับโดยคู่นี้เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เมื่อเดือนมกราคมปีนี้ครับเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยเปิดบ้านชนะเฮาซิตี้ไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ โดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเฮาซิตี้นะครับค่อนข้างจะลำบากและแย่มากๆครับ เพราะว่าแพ้ สาม เสมอ สอง ครับ ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับอยู่ระดับกลางๆครับเสมอ สอง ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครับโดยวันนี้ครับทางด้านเฮาซิตี้เนี่ยจะมาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง ครับ โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นออสการ์เอสตูปินานนะครับ จะเป็นหน้าเป้าให้กับทางด้านเฮาซิตี้ครับ ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นยาเมาโลครับ โดยในมุมมองส่วนตัวของลุงคู่นี้นะครับ ลุงมองว่าคู่นี้เนี่ยสูสี เพราะว่าอยู่ในลีกเดียวกันดิวิชั่นเดียวกันนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะ แล้ววันนี้มาเจอกันครับ ฟอร์มของเฮาซิตี้อย่างที่ลุงบอกไปครับ ไม่เอาเรื่องเลยฮะ เพราะว่าแพ้ไป สาม เสมอ สอง และยังไม่ชนะใครเลยครับ ห้า นัดที่ผ่านมา แต่ทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ ลุงเลยมองว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์ดูเหนือกว่าทางด้านเฮาซิตี้เล็กน้อยครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเล่นในบ้านเฮาซิตี้แต่ลุงมองว่าวันนี้ถ้าเลือกสักหนึ่งทีมไปทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์จะอุ่นใจมากกว่าครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับคาราบาวครับเหมือนเดิมครับลีดยูไนเต็ดเจอกับมิดเดิลสโบครับในเวลาตีสองครับโดยคู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับมิดเดิลโบเนี่ยเปิดบ้านเจอกับลีดและแพ้คาบ้านไป สาม ประตูต่อ สี่ ครับโดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของลีดนะครับชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับส่วนทางด้านมิดเดิลสโบของไมเคิลคาริกครับถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับโดยวันนี้ครับทางด้านลีดยูไนเต็ดจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับและหน้าเป้าของเขาจะเป็นมาเตโอโจเซฟครับส่วนทางด้านทีมของไมเคิลคาริกมิดเดิลสโบนะครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับโดยหน้าคู่ของเขาจะเป็นลาสเตลานกับฟินเอซานครับโดยในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ถือว่าน่าจะสนุกสูสีกันเลยครับเพราะว่าในเกมที่แล้วที่ลุงบอกว่าเคยเจอมาเนี่ยก็ชนะกันมาแบบเฉือนเฉือนกันเลยครับสามประตูต่อสี่และวันนี้ครับผลงานของลีดถ้าดูจากฟอร์มณปัจจุบันตอนนี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆและค่อนข้างไปทางดีนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมิดเดิลโบถือว่าดีมากครับทีมของไมเคิลคาริกถือว่าวันนี้มาเจอกันเนี่ยลีดเป็นเจ้าบ้านก็จริงครับแต่เจอมิดเดิลโบในชั่วโมงนี้ไม่ง่ายแน่นอนครับลุงเลยขอมองไปที่ทีมรองอย่างมิดเดิลสโบดีกว่าครับน่าลุ้นน่าเชียร์เพราะความเหนียวแน่นของเขา มีมากกว่าทางลีดยูไนเต็ดครับ ขอมองไปที่มิดเดิลสโบครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามครับ เป็นบอลซูเปอร์คัพครับเรอัลมาดริดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเจอกับอตาลันตาแชมป์ยูโรป้านะครับคู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีสองครับโดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดในการอุ่นเครื่องของมาดริดนะครับชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครับส่วนทางด้านอตาลันตาครับแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง ครับโดยวันนี้ครับทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยจะมาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับหน้าคู่ของเขาจะเป็นคีลิอันเอ็มบัปเป้เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นฟอร์มนะครับแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์และตัวรุกอีกตัวหนึ่งครับจะเป็นโรดริโก้นะครับส่วนจูดเบลลิงแฮมครับอาจจะต้องรอเช็คฟิตอีกสักนิดหนึ่งครับว่าพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือเปล่าและสตาร์ดังเต็มทีมของมาดริดลงสนามเหมือนเดิมครับส่วนทางด้านอตาลันตาครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับหน้าเป้าของเขาจะเป็นมาเตโอโรเตกีครับโดยในมุมมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับต้องยอมรับว่าอตาลันตาเนี่ยเป็นรองทางด้านเรอัลมาดริดหลายขุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อชั้นวิธีการเล่นผู้จัดการทีมอย่างอันเช่ก็เหนือกว่าครับและวันนี้ได้กองหน้าป้ายแดงตัวใหม่อย่างคีลิยันเอ็มบัปเป้โอ้โหบอกเลยแนวรุกของมาดริดจี๊ดจ๊าดมีความเร็วเป็นสายสปีดทั้งนั้นเลยนะฮะลุงเลยมองว่าเกมเนี้ยทางด้านอตาลันตาเนี่ยน่าจะต้านทานเรอัลมาดริดลำบากครับและเป็นบอลถ้วยแบบนี้อันเช่แผนเหนือชั้นมากๆครับลุงเลยมองว่าวันนี้ไปทางเรอัลมาดริดอุ่นใจแน่นอนครับพี่น้องก็จบลงไปกับสามคู่ประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมลุงก็ต้องบอกตรงนี้เลยครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นั่นคือลายแทงก็เลยขอบอกตรงนี้ครับว่านี่คือบ้านที่ดีและใหญ่ที่สุดณเวลานี้กูรูตัวเทพอยู่ในนั้นบอลสดที่ทุกคนชื่นชอบกิจกรรมดีกิจกรรมเพียบก็อยู่ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นั่นแล้วรีบเข้าไปจอยร่วมสนุกกันนะครับพี่น้อง